ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาเสมอเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแบบสุดมันในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกประจำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาสเปนเปิดสนามคัมนูรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากครึ่งแรกในนาทีที่ เก้า บาร์เซโลนาได้ทักทายจากการยิงของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แค่ดาบิดเดเคอาเซฟได้เยี่ยม จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบแปด โอกาสของแมนยูเมื่อบรูโน่เฟอร์นันเดสจ่ายบอลทะลุให้วาลเวกฮอตหลุดไปยิงในเขตโทษติดเซฟมากอังเดนแต่เตเกน ถัดมา หก นาทีแมนยูมาอีกแล้วคราวนี้เป็นมาคัตแรดฟอร์ดได้ดีดด้วยขวาในเขตโทษแต่สเตเกนเซฟออกไปได้ถึงนาทีที่ สามสิบเจ็ด บาร์เซโลนาได้ลุ้นบ้างคอดีอันบายิงไปฉลับอารอนวานบิซากนิดนึงก่อนที่ดาบิดเดเคอาจจะเซฟออกไปจบครึ่งแรกบาร์เซโลนายังเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบหก บาร์เซโลนาเกือบขึ้นนำจากจังหวะตะบันด้วยซ้ายจากนอกกรอบของราฟินยาบอลพุ่งหลุดเสาไปนิดเดียว จากนั้นนาทีที่ ห้าสิบ บาร์เซโลนาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่ราฟินยาเปิดลูกเตะมุมจากฝั่งขวาไปที่เสาสองมากอดอลอนโซหม่งบอลกระดอนพื้นเข้าไปตุงตาข่ายแต่นาทีที่ ห้าสิบสาม แมนยูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเมื่อเฟรดจ่ายบอลทะลุเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้มาคัดแรดโฟร์ดหลุดไปยิงเบียดเสาแรกเข้าไปเลยและในนาทีที่ ห้าสิบเก้า แมนยูแซงนำสองต่อหนึ่ง จากจังหวะที่มาคัดแรดฟอร์ดลุยเข้าเขตโทษก่อนผ่านบอลเข้ากลางให้บรูโน่เฟอร์นันเดส ตวัดต่ออีกสุดท้ายเป็นชูนคุนเดกองหลังบาร์ซ่าสกัดบอลเข้าประตูตัวเองไป นาทีที่ หกสิบสอง แมนยูได้ลุ้นจากจังหวะที่มาคัดแรดฟอร์ดจ่ายให้อารอนวานบิสซาก้าตะบันด้วยขวาบอลฉลับหลุดออกหลังไปนาทีที่ หกสิบแปด บาร์เซโลนาได้ฟรีคิกระยะหวังผลโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ซัดด้วยขวาบอลข้ามคานออกไปนิดเดียวนาทีที่ เจ็ดสิบหก บาร์เซโลนาตีเสมอเป็น สองต่อสอง เมื่อราฟินยากึ่งยิงกึ่งเปิดมาในเขตโทษบอลไม่โดนใครเข้าประตูไปเลย นาทีที่ เจ็ดสิบแปด มาคัตแรดฟอร์ดของแมนยูยิงด้วยขวาโล่งๆในเขตโทษบอลฟลื่นหลุดกรอบในนาทีที่ แปดสิบ บาร์เซโลนาได้ลุ้นจากช็อตยิงไกลของอันซูฟาติบอลพุ่งหลุดเสาสองในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บาร์เซโลนาได้ลุ้นอีกจากอันซูฟาติเจ้าเก่าแต่ดาบิดเดเคอาโชเนียวเซฟออกไปได้ ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาเสมอบาร์เซโลนาไป สองต่อสอง โดยนัดที่สองจะไปเล่นกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของปีศาจแดงในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้